พบกำลังแต่งต้นนี้อยู่นะคะทุกคน แล้ว พบก็ จะมาอัดคลิปบอกทุกคนว่า เพื่อนๆอาจจะเลี้ยงแล้วใบแหว่งแบบนี้นะคะ ใบแหว่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรใบแหว่งแบบนี้นะคะ นี่ใบแหว่ง เกิดจากเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตั๊กแตนค่ะ แล้ว ก็มีหลายๆต้นที่ ใบแหว่งแบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตั๊กแตนค่ะ ทำยังไงดีกับเขาดี <laughs> ให้ทำยังไง จะให้ทำยังไง จะหนีไปไหน นะคะ เขาก็กินใบแหว่งหมดละค่ะ ถ้าเราไม่ไล่เขาไป เขาก็ จะกลับมากิน ก็อาจจะหายา มาฉีด อะไรเหม็นๆนะคะ เอามาฉีดพ่นกันเอาไว้ก็ได้ อย่างเช่นสมุนไพรพวก พวกอะไรอ่ะ มันกลัวอะไรอ่ะ อะไรฉุนๆก็ได้ พวกพริกหมักนะ พริกไปโขลกๆๆแล้วก็ หมักผสมน้ำหมักเอาไว้นะคะ แล้วก็ ฉีดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกพริกแกงผสมน้ำกรองเอาแต่น้ำแล้วก็เอามาฉีดพ่น กันเอาไว้ก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ พวก พวกยาได้ไหมคะ พวกยา ยาเส้นอะไรพวกเนี้ย พบไม่รู้ว่าพบไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่ พบก็เขาอยากกินก็ให้เขากินค่ะ เพราะว่าต้นที่เขากินเนี่ย มันยังไม่ได้เป็นใบที่พบต้องการเนี่ย ก็เลย ให้เขากินไปเถอะ ประมาณนี้แหละค่ะ พบก็มาเท่านี้นะคะ จะทำต่อนะคะ อันนี้ยังกรีดไม่เสร็จยังแต่งไม่เสร็จว่าจะทำให้เขาสั้นลงก็ไม่ได้ตัดยอดนะคะ ไม่ได้ตัดยอดก็ จะ แต่งให้เสร็จ ก็แต่งเหมือนที่เคยแต่งนะคะ อันนี้เปลือกเริ่มผุแล้วเห็นไหมคะ ก็จะเห็นเป็นต้นอย่างนี้ ก็อันนี้ก็จะทำให้สั้นลงนะคะ ให้ก้านก็สั้นแต่ทางเนี้ยก็ยัง ไม่ใช่ สิ่งที่ต้องการนะต้องน่าจะเป็นทางถัดไปอ่ะเขาจะสั้นและแคละลงนะคะ เรากรีดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็แคละลงถ้าไม่ตัดยอดนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ รักพบสนับสนุนพบนะคะ ก็ ดูโฆษณาให้จบนะคะแล้วค่อยกดข้ามจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ